แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังเพลงนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็มันก็มีที่ปังมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ จิตใจอ่อนโยนนิดนึง ภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วก็จิตใจโฟลว์นิดนึงแล้วก็มีความเป็นศิลปินหน่อยนะครับดูคุณจะปังแบบมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่สองมานะครับ เป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่เป่าโคตรมากสุดๆเหมือนกันนะครับผมไม่เพียงแค่คุณ รู้จักบริหารเสน่ห์และภาพลักษณ์ให้ดีหน่อย จิตใจเข้มแข็งนิดนึงแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงนะครับแล้วคุณจะได้ปังแบบ สุดยอดไปเลย อยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกที่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ปังมากโคตรมากเหมือนกันนะครับขอให้คุณ พูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยเป็นคนดีและรักษาความที่นี่แล้วก็ดีเดือดไว้ใหม่นะครับแล้วคุณดวงคุณจะบอกมากๆอย่างพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไอ้ไหนที่สุดนะครับจะขออนุญาตตีที่ดวงไพ่ชุดที่สองที่สุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดกดเปของหัวใจครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็ลูกกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับอาจารย์ จีรพัชกรหมอนี่ สวัสดีค่ะ